ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจัดโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.นะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับครูพี่ต้นนะครับวันนี้พี่เตรียมข้อสอบมาให้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพืชดอกนะครับ ออกข้อสอบเยอะมากนะครับเรามาดูโครงสร้างที่เขาให้เรามา อันนี้นะครับเขาบอกว่าภาพแสดงโครงสร้างของออวุลนะครับออวุลนะ การปฏิสนธิซ้อนของพืชดอกเกิดขึ้นที่โครงสร้างใดนะครับถ้าแบบเอาสรุปเลยนะครับก็คือว่าการปฏิสนธิซ้อนเนี่ยน้องจำไว้นะเกิดขึ้นในพืชมีดอกเท่านั้น นะครับถ้าเป็นพืชไม่มีดอกจะไม่เกิดการปฏิสนธิซ้อนนะครับทีเนี้ย อันเนี้ยมันคือ ออวุลออวุลเนี่ยก็คือเป็นของเพศเมียนะครับเป็นของเพศเมียนะครับ ทีเนี้ยน้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเวลาละอองเรนูลูกมันปลิวมาตกบนยอดเกสรตัวเมีย นะครับมันจะมีสเปิร์ม2ตัวเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับทีนี้สเปิร์ม2ตัวเนี่ยS1 กับ S2 เนาะ สเปิร์มนะครับสเปิร์มเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาผ่านรูตรงนี้เป็นทางเข้าสู่ ออวุล นะครับ รูตรงนี้เขาเรียกว่ารู ไมโครพายนะครับเขาเรียกว่า ไมโครพาย นะครับรูไมโครพายนะครับ ทีนี้เวลาเขาสเปิร์มตัวที่1เนี่ยเข้ามาใช่ไหมครับน้องจำไว้นะเจอใครก่อนเลยคนนี้ถูกไหมเจอคนนี้ก่อนเลยคนนี้คือใครคนนี้คือ A ก็คือเซลล์ไข่ นะครับคนนี้คือ A คือเซลล์ไข่ นะครับสเปิร์มตัวที่1เขาก็จะผสมกับเซลล์ไข่ แล้วกลายเป็นไซโกตคือตัวอ่อน อันนี้เขาถือว่าเป็นการปฏิสนธิครั้งที่1โอเคนะครับ แล้วก็สเปิร์มตัวที่2นะครับก็จะเข้ามาแล้วก็เจออันใหญ่ ที่ตั้งประชันหน้าอยู่ตรงนี้ขวางทางไม่ให้เข้าต่อโอเคเนาะ เจออันนี้นะครับก็คือ C นะครับC เนี่ยนะครับ เข้าสเปิร์มเนี่ยก็จะมา ผสม นะครับกับโครงสร้าง C นะครับ แล้วกลายเป็นอะไรลูกกลายเป็นเอนโดสเปิร์ม นะครับกลายเป็นเอนโดสเปิร์มนะครับทีนี้ไอ้ข้างๆเนี่ยคืออะไรนะครับB เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ซินเนอร์จิต เขาเรียกว่า synergid ซึ่ง ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับก็คือเดี๋ยวมันจะสลายหายไปอยู่แล้ว นะครับส่วน3อันเนี้ยก็คือ antipodal นะครับ antipodal นะครับก็ สลายหายไปเหมือนกัน โอเคเนาะนะครับ antipodal สลายหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองว่าอันนี้คือการปฏิสนธิครั้งที่1นะครับแล้วก็อันเนี้ยปฏิสนธิครั้งที่2ก็เลยเรียกว่าเกิดการปฏิสนธิซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่าเกิดขึ้นที่โครงสร้างใดนะครับน้องเลยต้องตอบ A กับอะไรลูก A กับ C นะครับ A กับ C จึงตอบข้อที่2โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น้องก็ไปทวนนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างของพืชมีดอกนะครับโครงสร้างของพืชมีดอกครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ